แกงเปรอะแหนงหน่อไม้ค่ะ วันนี้นะคะ เคจะแกงเปรอะแหนงหน่อไม้ค่ะ แหนงหน่อไม้ซื้อมา เขาต้ม ต้มสุกแล้ว ต้มเสร็จแล้วเราก็มาปอก ปอกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ฟักทองเราก็หั่น หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่เห็ด ใส่เห็ดหนึ่งห่อ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดในตลาดนัดน่ะ หน่อไม้ซื้อมาสองถุง ถุงละยี่สิบ ปอกเรียบร้อยแล้วเราก็มา เออใส่ชะอมด้วย ชะอม ชะอมหนึ่งกรัม ต่อจากนั้นเราก็มาแกงเลย เออ ตั้งหม้อ เอาข้าวเบือ ข้าวเบือที่เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้อะ เอาไปปั่นกับใบยะนางเลย ปั่นละเอียดแล้วก็มากรองกรองแล้วก็เอาเทใส่หม้อ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริก ตะไคร้ก็เอาไปปั่น พริกตะไคร้หอมไปปั่น ปั่นแล้วก็เทใส่ เทใส่หม้อเลย เทใส่หม้อ พร้อมน้ำยะนางกับข้าวเบือ ใส่ลงไปเลย ต่อจากนั้นก็ใส่ฟักทองที่เราหั่นไว้ เห็ด แล้วก็หน่อไม้ที่เราปอกไว้ ใส่ลงไปพร้อมเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ารสดี แล้วก็ผงชูรส แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆ เกลือไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็ม น้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้ว อืม แล้วก็ชิมรสให้เข้ากัน คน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  แล้วก็มาตั้งไฟพอเดือดแล้วเราก็ใส่ชะอม ชะอมกับใบแมงลักตบท้าย ก็ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ แกงเปรอะแหนงหน่อไม้ค่ะ